นิยมคำสวยค่ะแม่สวยสกลนครนะคะพ่อหนุ่มนะคะ วันนี้กินข้าวที่บ้านนะคะ กินข้าวที่บ้านนะคะ กินข้าวเช้าที่บ้านนะคะบ้านเกิดเมืองนอนนะคะโอ้อาหารแซ่บหลายแซ่บหลาย กินข้าว กินข้าวกับอะไรมาดูกัน เอาเงินตัวนี้พอเก็บนะ สิบบาทนะพระเจ้าอยู่หัว กินข้าวกับอะไรมาดูกันค่ะ กินข้าวกับอะไรมาดูกัน อันนี้ว่าแม่สวยกินข้าวกับอะไร
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ใช่ใช่
ยังถ้ากินยังกินไข่ไข่ไข่ปิ้งมา
อืมภาษาไม่เป็น
ผมกินข้าวต้มนะครับลุงบุญ
มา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 
<laughs> ด้วยมา
ข้าวต้มจังไหนเดี๋ยวนี้มากิน
กินข้าวต้มผมเอาข้าวต้มถุงนึงล่ะ
มาเด้อสิไปสกลที่ให้เป็นเจ้าภาพอยู่เด้ สิพาไปตะวันแดงอยู่เด้
อืม
ไปไกลเงี้ยรวยเหรอเบ้อ
เด้อก็ใกล้เฮียนเพิ่นละ ดนตรีได้ยังได้ยินบึ้มบึ้มอยู่
จ้ะ
โอ้มึงดู
โอเค
คือบ่ให้กินจักทีวะ
เขากี้สมัยไหนอีแมวกีเนาะ
โอ้ย
แมวปิ้งข้าวกี่นะคะ
กินข้าวจี้หรือป่านนี้ก็โพดแล้วเว้ย
ไม่รู้
โอ้
ที่เป็นมือปั้นเลย
มาเด้อ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟซีมากินข้าวเด้อ
คนละแบบเลย
ข้าวน้ำกินข้าวบ้านเด้อแซ่บหลาย
เด้อมื้อนี้คนนายสวยมายาม เศรษฐีเฒ่าแก่เกษมสัน
อ่ะ ว่า
ไง
คนละอัน ข้าวกี่
ไม่ทำใช่
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บมา
ฮ่าฮ่า เอากิน
มาเด้อคุณนายกิจคุณนายแดง
<laughs> คุณนายกินคุณนายแก่คุณนายวรดา
อืม อืมคุณนายว่าด่าคุณนาย พูนเอ้ย ใหญ่ไงมากินข้าว อาหารทะเลครับข้างเลยมื้อเนี่ย
น้ำทะเล หอยแมงภู่
เพื่อ
นึ่งหอยแมงภู่
ปลาเข็งไง
ตำแตง
อืมเอาไปทำมาใช้แล้ว
อืมก็เก็บก็อยู่
ปิ้งปลาเข็งใหญ่ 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 มีตัวใหญ่กว่านี้นะ
เอาไปที่เราทำไปนั่นไปวัดไปวัด พาพาพาไปไปทางเมียนบ่
วัดไหน
วัดลุงลุงลุงนะ
บ่แล้ว
เอา
มันเป่าเงี้ยตอนแล้ว
มาบ้านไป
อืม เอาเงินไว้สามร้อยเจ็ดสิบบาท
โอ้
หมดอะไร
หมดแต่ประทันมาหอด มันมากินเขาเนี่ยมันไปหากินเขาจัง
อันนี้มันเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย
อืม
มันเป็นเศษอย่างนี้
อันนี้กินไม่ได้
มันเป็น
มันเป็น
มันเป็น นอกเซียว เรียกว่าเป็นพลาสติกตรงนั้น
ว่ามันเป็น
มันเสือกเหรอ
เราเป็นย่อยของหอยหอยมันปวดไม่ย่อย
อืม
แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมกินได้ใช่ไหม
หอยกินไม่ได้
อย่าเลิก
เอากินไม่ได้
ดึงออก
ต้อนมาอีกนะ
เอาทำไมกินไม่ได้อะไรที่มีน้อยอย่างที่นี่วะ
หอยก็ดึงออกดึงออก
อะไรที่นี่เออเออ
ดึงออก น้ำตำแตง
หอย หอยบ้านนอกเขาเอิ้นคล้ายกับบักหอยจุดจี้นะเขาเอิ้นบักหอยอย่างหอยขนบักหอย จังที่แหละแต่มันใหญ่กว่านี้
หอยกิบ หอยกิบกี้
หืม
สมัยก่อนยังหน่อย อันเดียวกันมาหอยกิบกี้
บ่มันเป็นบักหอยขน เรื่องนี้
หอยกิบกี้น้อยบางแง่แบบเนี้ย
นะ
มันเสียบอยู่ในขี้ตมแบบเนี้ยมันอ้าปากขึ้นจากขี้ตมแบบนี้นะ
มึงบักหอยอย่างอันเฮาว่า
หอยข้าง
อะไรครับ
อืมทวนปลาทูใหญ่
มันก็คือหอยแข้งล่ะแต่มันหน่วยใหญ่มันสิเป็นขนนั่งโตๆมัน
อ๋อ
หนึ่งผัก
อืมหอยข้าง
ลวกผัก
แปดสิบบาท
ผักลวก
มาแต่อันนี่ล่ะอยู่หอยแย่เมื่อนั้นเนาะไปเห็นเนาะ
ทอดปลาทู
อืม
เอาพี่น้ำมา
มันไม่ได้กับมั้ง
เอาส่วนมาก่อน
ตอนตอน เอาไปใส่ล่ะคุณ
ของเหนียว
เขาข้าวเหนียว
รวยไปใส่
อืม
รวยไปกินน้ำ ก็กับไรกระดอกไปกินน้ำ ทอดปลาทูค่ะ
อืม
ของโปรดแม่สวย เยอะแยะเลยผลไม้โอ้เยอะแยะมากมาย แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
บัดนี้ไปรอบเมื่อกี้เน้น
ลูกตัวใหญ่
รถตู้ รถตู้ตำรวจ
อืม
แอปเปิล
อืม
ไรเม็ดเขาเรียกอะไรป่ะเนี่ย องุ่นไรเม็ดแซ่บหลาย
ถูกจังไดถูกจังได
อืมอืม
มีบังขลามด้วยนะ มีบังขลามด้วย เขาจะกินแซ่บป่ะบังขลาม
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บป่ะ
ใครอยู่แต่มันมันมันแน่นอะไร
บังขลาม ตรงนี้เออถูกเขาทุบทางนี้ บังขลาม
โอ้
บางบางทีเขา
ยกินเลยเนาะแบบ
เขาลวกเอานะไอ้มันจะบ่มีปอกอะไรมันมีปอกอยู่เนาะ
มันมันกินเนาะมันหลาย
เขาไม่ยังไปบังขลามเนี่ยไอ้มันจะมีปอก
โอ้ย
บางอันบ่มีปอกวันนี้นะพ่อหรือมันจะบ่มีปอก มันไม่เยื่อเนาะ
มันมีเยื่อผมก็แต่
ตำเตียงคุณนายสวยตำ
จีดจัดเลยจีดจัดเล่นมา
ว่าล่ะ
เผ็ด
จวดจวด
จวดเลย
จวดจวด
จวดจวดเลย อืม
อืมตอนแก้ว
อืมแซ่บเลย
โอ้
จวดจวดเลย
คิดบ่
เผ็ดบ่
จวดเหลือเพชรอ่ะ
ตำแตง
อืม เอาเอาเอาถุงมา
คลิปมันสวยพอแซ่บขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้พี่สบายค่ะพี่เริงค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
พี่สมบูรณ์เฮียหนุ่มกินข้าวครอบครัวนะคะ กินด้วยกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ มีมังข้าวหลาม
จ้า
แซ่บหลาย